สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ขอต้อนรับเข้าสู่บ้านสวน Thanonpat Home Garden เกษตรอินทรีย์วิถียั่งยืน แล้ววันนี้เก่งก็จะมาพูดถึงในเรื่องของการที่เรานะคะ จะให้อาหารเสริมนะคะ ให้กับที่สวนนะคะ ก็คือว่าน้องๆผลไม้ที่เก่งเนี่ยค่ะดูแลอยู่ในสวนเนี่ยจะเป็นสวนผสมผลไม้ยืนต้นนะคะ เพื่อนๆ แล้ววันนี้นะคะในมือของเก่งเนี่ยก็จะมีค่ะ อาหารเขาเรียกว่าอาหารทางใบ แล้วก็วันนี้เก่งก็จะมาให้นะคะ ในเรื่องของพร้อมโตนะคะ พร้อมโตตัวนี้นะคะเขาเรียกว่าน้ำหมักนะคะ เป็นน้ำหมักประยุกต์นะ แล้วเก่งตั้งชื่อขึ้นมานะคะ ว่าวันนี้นะคะ ว่าไอตัวน้ำหมักของเก่งเนี่ยเป็นน้ำหมักเนี่ยประยุกต์ ซึ่งสกัดจากน้ำผลไม้นะคะ แล้วก็วันนี้ปลอดสาร แล้วก็วันนี้เนี่ยที่เก่งเนี่ยจะต้องให้เนี่ยอาหารทางใบก็คือใช้ฉีดเนาะเพื่อนๆ การใช้ตัวน้ำหมักตัวเนี้ยเก่งก็จะใช้เนี่ย1ฝานะ1ฝา หรือว่า2ฝาก็ได้นะคะเพื่อนๆ2ฝานะคะ ตัวนี้นะคะ2ฝาค่ะต่อน้ำ20 ลิตรนะคะ2ฝาต่อน้ำ20 ลิตร วันนี้เก่งก็จะให้เนี่ยค่ะ น้ำหมักนะคะ น้ำหมักประยุกต์2ฝาต่อน้ำ20 ลิตรนะคะ ใช้ฉีดนะคะ ให้กับทางใบที่ผลไม้ทั้งหมดในสวนที่เก่งปลูกอยู่ เป็นผลไม้ยืนต้นทั้งสิ้นเลยนะ ทุเรียนนะคะ เป็นทุเรียนเนี่ยสวนทุเรียนนะ แล้วก็ส่วนน้องฝรั่งไส้แดงหงเปาสือเนี่ยก็คือจะเป็นพืชพี่เลี้ยงนะคะเพื่อนๆ พืชพี่เลี้ยงซึ่งรสชาติที่ได้เนี่ยจากการที่เก่งให้น้ำหมักประยุกต์ตัวนี้ รสชาติจะหวานนะคะเพื่อนๆ แล้วก็โดกออกจนแบบร้องขอชีวิตกันไปเลยเชียวนะคะ เพราะว่าเก่งเนี่ยลงตั้งแต่น้องทุเรียนเนี่ยปลูกนะ ลงหลุมนะ เก่งก็ใช้ตัวนี้ค่ะ น้ำหมักตัวนี้นะคะ เป็นอาหารทางใบตลอดเวลาที่ปลูกน้องทุเรียนได้2 ขวบครึ่งแล้วน้องฝรั่งของเก่งนะ เก่งก็จะให้น้ำหมักตัวนี้นะคะ เป็นอาหารทางใบตลอดระยะเวลา2 ปีเต็มๆ เพราะฉะนั้นน้องฝรั่งไส้แดงของเก่ง เขาก็จะดกมาก มากจนห่อกันนะคะ ต้องร้องขอชีวิตดกที่สุดเลยนะคะ เคยเห็นฝรั่งเนี่ยที่ไหนนะคะ ดกขนาดนี้บ้างนะคะ ดกตั้งแต่โคนจนถึงยอดนะคะเพื่อนๆ ดกจริงๆเล ยนะคะเพื่อนค่ะ วันนี้นะคะ เก่งก็จะให้เนี่ยค่ะ น้ำหมักอะค่ะ พร้อมโตนะคะ เพื่อนๆคะสนใจนะคะ ก็ทักแชทนะคะ เก่งมีแบ่งปันให้นะคะ1ถังเนี่ยค่ะ1ถังเนี่ยนะคะ 1000 ml 450 บาทนะคะ เพื่อนๆ เอาไปใช้กันค่ะ เพื่อนๆ วันนี้นะคะ เก่งมีนะคะ ตัวนี้นะคะ เก่งสั่งผลิตจากโรงงานโดยตรง ซึ่งเป็นโรงงานปุ๋ย อินทรีย์นะคะ เพื่อนๆ1ถัง 450 บาท สนใจทักแชท วันนี้นะคะ เก่งก็ยินดีแบ่งปันให้จำหน่ายให้นะคะ โอเค งั้นก็เดี๋ยวเก่งก็ จะให้เพื่อนๆนะคะ ดูนะคะ ว่าฝรั่งของเก่งเนี่ยเขาดกมาก น้องทุเรียนก็น่ารักเติบโตสูงนะคะ2 ขวบครึ่ง น้องฝรั่งก็2 ปี เพราะฉะนั้นวันนี้ที่บ้านสวน Thanonpat Home Garden เก่งก็ใช้ตัวนี้นะคะ เป็นอาหารทางใบให้กับน้องๆผลไม้ที่บ้านสวนแห่งนี้เกษตรอินทรีย์วิถียั่งยืนสวนผสมผลไม้ยืนต้น วันนี้เก่งก็ต้องขอลาไปก่อนนะจะลงคลิปก่อนนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าเดี๋ยวเก่งอะค่ะ ก็จะไปห่อฝรั่งต่อไม่รอแล้วนะ วันนี้นะคะแบ่งปันให้นะคะใน1ถังค่ะ น้ำหมักนะคะ เอาไปเลี้ยงนะคะ น้องผลไม้พืชผักสวนครัวหรือว่าจะนาข้าวนะคะ เร่งผลนะคะ ออกดอกนะคะให้รสชาตินะคะ เพิ่มน้ำหนักนะคะ เพิ่มขนาดนะคะ แล้วก็ลำต้นนะคะอวบอิ่มสวยงามมากเลยนะคะ1ถัง 450 บาทสนใจทักแชทวันนี้เก่งก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ เพื่อนๆผ่านมาคลิปนี้อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เก่งกับบ้านสวน Thanonpat Home Garden เกษตรอินทรีย์วิถียั่งยืน วันนี้นะคะ เก่งก็ต้องไปแล้วนะคะเพื่อนๆสวัสดีค่ะ อย่าลืมนะกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้เก่งนะคะ